นั่น
สวัสดีค่ะ อยู่กับแวนนกกี้ช่อง adisorn แฟมิลี่นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะคลิปนี้คือลุงพลมาถึงแล้วนะคะก็ตรวจ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดชัยพลสมพรจำกัดมหาชน
ไม่บ่นี่นะ
ดูงานตั้งแต่
เอาก็เขาแถมมาเมื่อนั้นดิ
ชุมชนยูทูบเบอร์นะคะ
เออตัวตัวนั้นของลุงคุยจะไปใส่ตัวนั้น
ความคืบหน้าไปถึงไหนนะคะ รวมถึงงานการ
โอ้ยคนละ
สร้างห้องน้ำนะคะ
ไม่ว่ะ
ด้านหน้านะคะ
มันเป็นยังไง
เออ มันมันบ่แซ่บ
ก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ ตอนนี้คือลุงพลบอกว่าจะมาช่วยงานปูกระเบื้องนะคะที่
ผมว่าไปแล้ว ก็สอบหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวดึงกลับไปอีกรอบนึง
ศาลาองค์ปู่ปาริจิตนะคะ
สอบหนึ่งประมาณห้าแผ่น
ก็ช่วยช่างพงจะได้
ไปดึงหู มันไม่ได้ยิน
เสร็จเร็วๆนะคะ
เพราะว่าเขาต้องปูทั้งสี่ก่อน
บ่อยู่พยาเสือกกองไปดึงมาเลยหูมันน่ะ
เรามาลุ้นกันนะคะ วันนี้คือลุงพลคือกับช่างพงนะคะงานความคืบหน้าจะไปถึงไหนนะคะ
ตลับเม็ดลายอยู่บ่ ตลับเม็ดแดงดำเขาไปหายไปใส่บนนู้น
เรามาดูกันเลยค่ะ
ฮะ
มีแค่นี้เหรอ
เอา
ว้ามือเขาคืนเฮ็ดสังกะสีเด้สองอันผมก็ดำน่ะ
เดี๋ยวลุงว่ามันไม่หนึ่งแล้ว
เปิดโทรศัพท์ไม่ได้เปิดเพลง
อือหือ
ไปกินเด้อน้ำนะพี่น้องเอ้ย
เอาเลยกินเลยพี่หนึ่งซื้อมาให้สร้างผัดซื้อไงซะเขาบอกซื้อขวดละสิบบาท
เอาเติมน้ำครับเติมน้ำ
หืม
เขาบอกซื้อขนาดสิบบาททำไม
อันนี้คือโคลงเลยป่ะ
พี่หนึ่งมาซื้อได้เขาต้องปู
มีขนาด
ระวังไม่เกินนะว่าจะใส่สิบหก
หอดที่ สามแผ่น
ไม่ใส่ไม่ไหว
จุ่มเรียบร้อย
สามสามสอบสามสอบสี่สอบ
เอาของเอาตังไปจ่ายเลย
สี่สอบ ประมาณหาสอบก่อนเนาะ
พี่ชัยเพิ่นมาถามแล้วไม่ใช่
เพราะว่าเขาต้องเห็ดให้นี่แข็งซะก่อนแล้วจึงต้องปูมัน
สองหรือว่าสามผิดสาม
เพิ่นมาถามแล้วไม่ใช่บอกว่ากี่กี่กระสอบ
ใส่ทั้งหมดสี่พอห้าก็ได้
ไม่จะเอามา
สามก่อนเนี่ย
คร่าวๆก่อนนะ
แช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อน
บัดอันนี้เอามาก่อนเพราะว่าที่เหลือก็ให้ร้านเขามาส่ง
ไม่ต้องแช่ไม่ต้องแช่
มันไม่ได้คิวส่งที่ไปเอามาก่อน
อืม ที่ไปแลนไปเอาก่อน
น้ำมันก้อนหาสอบ
มันถึงไม่มีอันไซส์ได้เจ๊
อ่า
เอ อเดี๋ยว
คนเช็คของแล้ว ได้อยู่เนาะ
เช็คแล้วบอเช็คแล้วบอ
เช็คของใหม่ดูสิ
เราต้องไปดูคิ้วด้วยเบิ่งคิ้วนะ
ระบบผ่าน
เออเบิ่งคิวนะ
ฮะ
เบิ้งในคิวพ่อมาต่อยนั่นน่ะ
ผมคนไม่มีคิ้วบ่
คิ้วนี่
โอ้คิวนี้
อ๋อ
ยูทูบก็มีทำมาห้าร้อย
นี่เอา เอาคือง้อแหละอันนี้นะ
ข่อยง้อข่อยง้อ
อ๋อจะถอดออกจากโอ้เพิ่นย่ามันบ่ไปแนวความคิดเพิ่น
ไปเลย
อืม
คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ FC
คิ้วเขาเอาคิ้วท่อง
น้องไอไปไหน
ก็เริ่มผสมปูนแต่ฝั่งที่
ไปเขาบ่เบิ่งก่อนนะ
คิวเออคิวคิวท้องงามเลยครับ
สามแล้ว สวัสดีครับ
คิวทองแล้วมันจะเข้ากัน
คิวทอง
ในกระเป๋าพ่อไม่มีเงินเลยนะ
คิ้วดำมันเชยไปต้องคิ้วทองเลย
มันจะไม่เห็นนะ
เอาจากปูนกลางมา
ได้ครับได้ครับ
เอาคิ้วสีชมพูดีไหม
ค่อยไม่เห็นเงินสักบาทเลยอ๋อนี่ไง
เพราะว่ามันเกิดจากความรักก็ต้องเอาสีชมพู
ปวดเบิดอันนี้
เดี๋ยวกินน้ำก่อนดีกว่าพักกินน้ำแป๊บนะ
เอาไง ครบเจ้า มานี่เหลือแค่นี้แหละน้ำแข็งอะ
ผม อ๋อเหรอหมดแล้ว
เออ แม่ทีแล้ว
ขออนุญาตบังแป๊บนึงนะ
ได้เลย ทุกคนชอบดูพุงกับตัน
ผมไม่มีพุง
อะไร
หืม
กัปตันพักเลยนะ
นมน้อย
อ๋ออันนี้มันซิกแพคซิกแพค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใช้เสียมตัวนี้
อะโกโกโกวาเปลี่ยนบ่
ไหน เจ้าเฮ็ดถือผัวข่อยเด้อหาน่ะ
ไม่จะใช้ใช้เสียมนี้
ผมให้โกโกวาเดี่ยวเลยดีกว่า เดี๋ยวผมกินน้ำแป๊บนึง
ถ้าเมื่อยก็เปลี่ยนกัน
น่ะ
เอาเอาเกียร์นี้ให้หน่อย
กัปตันคำสั่งนกกี้ไอดิซอนมาช่วยผสมปูนแล้วเร็วพูดเร็วพูดหน่อยคำนึงเร็ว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 พี่ adisorn ช่วยผสมปูนนะครับเร็วเร็ว
อ๋อ พี่อดิศรพี่นุกกี้บอกว่าชอบผสมปูนใช่ไหม
เร็วเร็ว
ใช่
โอ้มาเลยมาเลย
มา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  เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
กัปตันตอนนี้กัปตันคือควันออกหูแล้วค่ะ
ฮะกัปตันคันออกหัวแล้วเหรอ
ลมออกหูแล้วค่ะ
พักเบรกแป๊บนึงครับ
ต้องช่วยกันผลัดนะคะ ตอนนี้
คนละไม้คนละมือเดี๋ยวก็เสร็จ
เอาตัวคือว่าอีแทปอด
พี่เอเอากล้องมานี่ เอามานี่เลย มันจะขวาง
โอ้กัปตันมีกองบัญชาการอยู่นี่เลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมนั่งอยู่ข้างๆแล้วกัน เดี๋ยวเหงา
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุ๊ยชั้นชั้นนั้นนะ
อืม
อืมอืม
ไม่ได้บอกฮะ
อืมอืม
ได้เหรอ
ไม่ได้นะยืนแล้วนะ
อัดอัดทีละตัว
ไอ้เก้า
เอา
ไอ้ยังมากดเอาเด้อ
เราเข้าไปดูที่เดี๋ยว
เดี๋ยวช่วยก้าวผสมปูนนะ FC
เตรียมขนาดแล้ว
อย่าบอกว่าจะมายืนตดตรงนี้นะ
มันต้องแยกของในแล้ว
เออ มันเอาดากไปแล้วนะแน่นอนเลย
อืม ตรงขาพอดีนะตรงนี้
อย่านะ กับตันน็อกเลยนะ
ไม่น่ารู้ทันเลย เห็นมันปิ่นดากไปนะจัดการเลยกับตัน
หัว
พี่กัปตันจะยากอะไร
ทิ่มลงเลยเหรอ
ถ้าแกมาใกล้ๆยกกล้องจ่อ
ได้ไหน เปิดบนหลัง
อื
ตูดแกไว้ก่อนเลย
ม
ทุกอย่างต้องมีหลักฐานพี่นายนะ
น่าจะใช้เสียง ไอ้ประปาน่ะเนาะ
มันบ่ล่ะ
ตัวนี้เขาอันนี้เลยมั้งน่ะ
มันต้อง
ใส่น้ำอีกนิดหน่อยเนาะ
มันต้องได้
นะ
มันต้องได้แยกของใน
บอกว่าแง่ของในเขาเอาลูกหมูแลนบ่
ได้
เพราะว่าลูกหมูแลน
หมูแดงได้
เสียมกันนะเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยรถใครอ๋อนึกว่ารถน้อง
ใช่ป่ะ
อืม
มันจะล้มอยู่นะ
แม่นหมูแดงไปลืมไปอ๋อจะได้ได้ได้อัดก่อน
ไปครับ น้ำบอกคุณลุงสวัสดีครับ
เอาแบบกระบะเมื่อกี้นะกระบะเมื่อกี้สุดยอดเลย
เหรอ
มีตูดนะบ่
แบบที่ผมทำเมื่อกี้ใช่ไหม
ช่างพงบอกว่าสุดยอด
กัปตันมาเป็น QC ไหม
แบบที่พี่นายทำเมื่อกี้อะนะ
ใช่
คือด้ามมีใหญ่เขาใส่เนาะ
แบบที่พี่นายเติมน้ำให้อะนะ
แบบนั้นเลย
เอาเหรอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อันนี้
อะไรเก้า
ใช่กันนะ
ฮะบอบออย่าเพิ่งใส่น้ำอีก
ไอ้คุณ ไอ้คุณเปอร์ตุ๊กแกเนาะ
เด้นะอีโผไปคือมีอีโผมาเฮอค่ะ
บอก
เราสาวบอก
ของท่านพ่อฟื้นน่ะให้ตั้งดำกับเล่าน่ะคอยคอยเห็ดไปแต่มือละแถวสองแถวเขา
เออ พอได้บังลมเนาะมันหนาว
ไอ้ตอยก็เรียนไม่ถ่ายเนี่ยความเคลื่อนไหวก็เลยก็ได้เป็นยังดอก
ไม่เราไม่อยู่เนาะเดียวเบิ่งอยู่
ถึงว่าก็ได้มาเห็ดว่า
เออ
จะได้พ่อซอยกันได้เขาก็ซอยนะ
เป็นไงบ้าง เบ็ดไหมพี่นายจวดมาเลยบอกเบ็ดเพิ่มเบ็ด
แข็ง
บอกลงอีลงนี่นะ
ปูนมาว่านนี่บ่
แข็งแล้ว
ฮะ
มื้อเช้านี่นะ
เศร้าเลย
แผ่นที่
ข้างเราใส่
มันเงืองเงินน่ะ
เดี๋ยวเอาเอาตัวเพิ่มก่อน
เอาอันนั้นก็ได้แล้ว
เอาเอาเอาเนี่ยไป
เอาอันนั้นมาว่าง
เอาเถอะ
น้ำกดขับ
ฮะ
เอาน้ำบ่อเอาแพ็กน้ำบ่อเอาเลย
อิดบล็อกบอก
กัปตันหาแนวมามากดทับกัปตัน
เอาอิดบล็อกไหม
เออ
หนีลงอยู่ได้นี่
นี่มันลงอยู่ลุงบอก
พี่นาย อิดบล็อกสามก้อน
อีกบอกมา
บอยบอินบอกละเอา
เอาหยัง
เอากระแปงมาตักทรายขึ้นมาตั้งไว้นี่
เอากระแปงเอาแปงมาเก้าเอากระแปงมา
เบิ่งได้สายเอ็นอีเวได้นะก็ได้ โอ้ย ประเทศไทยเอ้ย
ได้ป่ะคะ เราหยะน้ำขาใหญ่อะนะ ขามันใหญ่โพด
มามามายังสิไปจับกล้องอยู่นี่ก็ได้
เมียผมห้องมาเมื่อกี้นี่ครับไมันงั้นผมโดน
เจ้าย่านนี้ยังอะไรหมดเลยนี่
นะครับ หัวหน้า
ฮะ
หัวหน้า
บริเวณตอนนั้นลำคาญ
ย่านอย่างก็ดอ
หัวหน้า
ลำคาญครับ
เขาไปกับพี่ชัยเด้อ
อะไร
เขาไปกับพี่ชัยเด้อ
เดี๋ยวผมจะไปแล้วเนี่ยเรียกพี่ชัยมา
อ๋อลงไปบอก
เจ้าไม่ต้องไปหรอก
โอ้จะไปซื้อเครื่องดื่มให้นะ
ไปก็ไม่ได้เรื่อง
เออไม่ไปก็ได้
เจ้านี่แหละ พี่จะไปซื้ออะไรพี่ก็ไป พี่ซื้อของมาให้ช่างพงกินก็พี่ก็ซื้อไป
นี่มีเยอะแยะนี่น้ำเดียวครับผมกินน้ำเปล่าพอ
กับข้าวแล้ว
เออนี่น้ำเปล่าแล้วผมเนี่ยเยอะๆ
ป้าดพี่นาทีให้กินแต่น้ำเปล่า
เออ
กินแต่น้ำเปล่า
แจ้งใครดิ
ฟองน้ำหน่อยเด้อ
กินแคงโวออกจากนั่นแหละ
ไอ้
เอาเลย
น้ำเย็นน่ะ ถ้าวางได้อย่าวางเลยบนโต๊ะน่ะ
เออ
มันเป็นรอยแล้วไป
มันโดนอันนี้เนี่ยมันลงแรกเลย
วาง เออลงแรกแล้วอ่ะเอาฟองน้ำ
ฟองน้ำหน่อยเด้อ
เอาฟองน้ำให้หน่อยเด้อลุง
ให้
ฟองน้ำกับน้ำเย็นๆมาเช็ดทำความสะอาด
ฟองน้ำกับน้ำเย็นๆ
น้ำสะอาดน้ำสะอาด
ไอ้พี่ไทยเรียกมาพี่ไทย
ก็สวัสดีทุกท่านนะคะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ
มามาพี่ชาย
เดี๋ยวแอดก็จะ
พี่ชาย
คอนเทนต์วันนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ลุงเรียก
จะวางอีกแล้วนะ
อ่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการปูกระเบื้องนะคะซะส่วนใหญ่นะคะ
เนี่ย
ทุกท่านทุกคน
ถ้าตัวนี้จะวางมาทางนี้ใช่ป่ะ
ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ แล้วก็จะ
มันก็จะได้ตัวนี้
ทยอยอัพคลิปให้กับทุกท่านทุกคนได้
เออเจ้ากระดับน้ำเจ้าก็โต
เออ
รับชมตลอดทั้งวันในวันนี้นะคะและคลิปนี้คือลุงพลนะคะ
เก้าอยู่เออแต่ตัวนี้เจ้าก็วางนี่เออ เจ้าก็วางต่อปะเนี่ย
ก็เริ่มแล้วนะคะ พร้อมนะคะที่จะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยองศาเก้าสิบ
ปูกระเบื้องนะคะช่วยช่างพงนะคะ
เจ้าต้องวางตัวนี้ก่อนดับแรกนี่ มันก็จะไปกันได้นี่
เออ
ถ้าตัวนี้เจ้าก็มาอย่างนี้นี่
อืม
เออ
ถ้าอย่างนี้เจ้าก็วางอย่างนี้นี่นี่
เออ
ครับครับครับ
นี
รู้เรื่อง
่
โอ้เยอะแยะขาย
เลยเลย
ถ้าก็จะได้เจ้าก็เลื่อนไปตัวนี้เบิ้งนี่นี่
ก็ฝาก
เออ
TP Skin TP
เจ้าก็เห็นแล้ววะมันนะ
รู้คนเดียวนัดเหมือนกัน
โกโก้นะคะ
ผมงงว่ะเข้ามาสุดผมงงว่ะ
TP Coffee นะคะเสื่องปู่ปาริจิตนะคะ ทุกท่านทุกคน
ว่าเป็นว่าเอาแค่แผ่นเดียวต้องใส่กับแผ่น
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดี
ช้างมันหันหลัง
มันจะมากันนะนะมันจะมา
ค่ะ